สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้กำลังอยู่ในรายการ PPTV Channel กับเกม YouTuber Life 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 มันไม่ใช่เกมใหม่หรอก มันเก่าแล้ว แล้วเราก็เคยอัดแล้วด้วย เราก็ไม่ได้ลงเพราะว่า คลิปมันนี่ ดังนั้น เราจะมาเริ่ม New Game ฮะ I finally made it มันเป็นเกมไอ้นี่ไง เป็นเกม มันเป็นเกมแบบเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ใช่เกมแบบออนไลน์ มันไม่ใช่เกมแบบออนไลน์ นี่ก็คือตัวเรานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครกัน รูปโปรไฟล์ channel แล้วนะฮะ แล้วก็ รู้สึกอยากไปปรับไอ้นี่มากเลยปรับเสียง แต่ว่า เราปรับสายไปแล้ว เรามาถึงหน้านี้แล้ว ตัวผู้ชายฮะ ความจริงเราไม่ชอบแนวนี้นะฮะ นี่อยากเป็นดาราความฝันก็คือความฝัน อยากเป็นคนฉลาด อยากเป็น Party Animal เอ้ย Animal เห็นแก่ตังค์ ความจริงเราอยากได้อันนี้นะ แต่ว่าอันนี้มันดูดี แต่ว่าเอาเหอะ ตามความฝันสิครับ มันมี music ให้เลือกเพิ่มมา แต่ว่าเราเป็น gaming ครับ แต่ก็อยากหน้าตาดีนะ เป็น music ยังไงเราก็เป็น gaming อันนี้แหละ ชื่อ channel เฮ้ย เดี๋ยวนะ name for channel ต้องเป็นนี้ pp tv dot นี่ ส่วนชื่อเราก็คือ จอห์นอ่ะ ไม่ดูแปลกปะ ชื่อ ชื่อ เอาชื่อจริงนั่นแหละ นามสกุลเป็น นี่แหละ แพท นี่แหละ โคตรเท่ โคตรเฟี้ยว ไปเลย หิวข้าวจริงๆ ดูดิ ดูดิ มันไม่เฟี้ยวดูดิ แล้วไงต่อครับ โอเค เกมบาบาบาอะไรก็ว่าไป เลือกเกม มีอันเดียวนั่นแหละ Start Video เราจะเป็นนักแคสเกมนะฮะ นี่เราต้องปรับ มั่วๆไปนั่นแหละ คลิปต้องชื่อว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษได้ไง ภาษาไทยเด้ ภาษาไทยไม่ได้แล้วเหรอ นี่ไงได้อยู่ ท้องเสีย EP 1แล้วกัน มา อัดเกมกัน You are Alice you are ถูกป่ะ โอเค ถูกอยู่ เมนู โอเค ถูก เดาๆเอา ทำให้สองอันนี้ตรงกันมากที่สุดนะ ให้มีสีเขียวเยอะสุดอะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ่ะ ไป ก็จะมีอะไรบอกมากมาย นี่แหละ ไป คอมเมนต์ ไปเรียนหนังสือฮะ แล้วก็ทุกคนดูนี่ฮะ เราจะให้ดูวันที่หน่อย วันที่ เขาให้เราไปซื้อของนะ Go shopping ไหนดูดิ 250 รังมี100เดียวให้ทำอะไรกินอ่ะ อะไรซื้อได้ก็ซื้อ นี่ 32 บาทยังไม่ซื้ออะ อย่างแรกที่ต้องดีก็คือ นี่ ที่สำคัญมากเลยนะ ไม่อะ เสียงมันต้องดี อย่างที่สองที่สำคัญก็คือหูฟังยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ นี่ อันนี้มันต้องดีเว้ย แต่แม่งทีเดียวตังค์หมดเลย ตอนนี้22 บาทแล้ว นี่เลย นี่เลย พยายามเอาให้ได้มากที่สุดฮะ โอเค ที่เหลือก็ไปหาของซื้อเองฮะ บาย เรานี่ใจถึงอยู่แล้ว เหลือ20โอ้ย ก็รอของมา นั่นแหละ โอเค ของมา โอเพ่นครับ ของมาอีก โอเพ่นครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเราเล่นไม่คล่องเท่าไหร่ก็ไม่แปลกใจนะฮะ เพราะว่าเราก็ยังเล่นไม่คล่องเท่าไหร่จริงๆแหละ โอเค ของตั้งโต๊ะมาเรื่อย พลังงานยังโอเคอยู่ดังนั้น เกม เล่นเกมก่อน ขี้เกียจพิมพ์ EP 2 มันไม่เหมือนกัน เป็นท้องเสีย เฮ้ย เป็นภาษาอังกฤษได้ไง อ๋อ โอ้ย ตอนนี้ก็ปวดท้องนะ พูดจริงๆ เมื่อกี้ก็ท้องเสียนะฮะ บอกตรงๆ ท้องเสียใน ไหน อ่ะ ท้องเสียในไหน เขาจะได้แบบติดตามไง มันท้องเสียในไหน เนี่ย ท้องเสีย EP 1 You found a happen item ถูกป่าวะ ถูกอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> มันเหลืออันเดียวอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วฮะ ตัดต่อ อันนี้แหละ โอเคละ แล้วก็ตัดต่อนี้ต่อฮะ เราจะลองใส่อันนี้ดู นี่ ไป เป็นไง ดีขึ้นไหม โอเค new score ครับ ดีอยู่ นี่ ไปเลย เมื่อไหร่จะมีเงินทำ ท้องเสียในไหน โอเค ไปเรียนดีกว่า เราเป็นเด็กตั้งใจเรียนครับ ตอนนี้มาดูกัน นี่คือวันสอบนะฮะ ความฉลาดของเรายังสีแดงอยู่เลย วันสอบวันที่ 30 อีกห่างไกลครับพี่ อันนี้วันที่ 7 เอง สบายสบาย อุ้ยแม่ แม่รู้ไหม หนูไปเรียนบ่อยมากเลย แม่จะเข้ามาดู Don't come crying when I do เขาบอกเราไม่ตั้งใจเรียนฮะ ไม่ยอมไปโรงเรียน ดูความโง่ สีเหลือง ควายมาก บอกแม่เลย แม่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไป หาอะไรกินแล้วไปทำงานแล้วก็ ไปเรียนฮะ ทำงานก่อน เอ้ย ไปเรียนก่อนดีแบบ ทำงานหลังเลิกเรียน ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนแต่ว่ามันก็ดึกแล้วอะเธอ เนี่ยเหมือน The Sims เลยอะ <laughs> ยังกับ The Sims ไม่ใช่แหละ ถ้าคลิปนี้ยาวไปก็ต้องเอาไปตัดต่อสิเนาะ กลับมาฮะ work ไปทำงาน work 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 อันไหนได้ตังค์เยอะสุด อันนี้ เราต้องไปทำงานเสร็จแล้วมาซื้อเกม ซื้อเกมเสร็จ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ซื้อทำคลิปเสร็จไปเรียนฮะ นี่แหละความเทพ นี่คนดูขึ้นแค่ไหนดู ท้องเสียในไหน นี่เดี๋ยวเราต้องรีบไปทำคลิปนะฮะ เดี๋ยวคนติดตามจะน้อยลง เหมือนตอนเนี้ย แล้วก็ต้องนอนด้วย เฮ้ย คิวคิว นอนเสร็จแล้วต้องไป go shop นี่นอนเต็มอิ่มแล้วเนี่ย ฮะ นี่แกนอนเต็มอิ่มแล้วเหรอ หาเกมซื้อฮะ มี40ซื้ออันนี้ไม่ได้ โคตรเซ็ง เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ 12 บาทเอง เกมแนวใช้สมองไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ แต่ซื้อมาเถอะ เพื่อคำว่า นี่ขนาดท้องเสียไหนๆนี่ยังเพิ่ง EP 2 แท้ๆเลย ได้ละ แล้วก็ไปหาอะไรกินฮะ เก็บเกม ไป กิน วันที่10ปาเข้าไปแล้วเดี๋ยว ต้องไปเรียน เสร็จแล้วก็ชุดเกมฮะ เกมที่เราเล่นเพิ่งซื้อมาอยู่ไหน โอ้โห เรท92 ใช้ได้เลยอ่ะ แต่ไม่100เต็มนี่เซ็งอยู่นะฮะ ต้องให้เขากินแล้วไปเรียนก่อน เนี่ยคอยดูนะ มันก็จะเข้าไปแล้วก็ออกไปเรียนอีกฮะ คลิปนี้ตัดต่อยาวพี่ น้องชาวไทย ต้องไปเรียนบ้างฮะ เดี๋ยวกลับมาจะให้ดูว่าเกรดการเรียนนี่อยู่ที่สีเหลืองเหมือนเดิมแน่นอน ดูฮะ นี่ ดังนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่ทำเกมเนี่ย คนดูก็จะน้อยลงฮะ เรทเกมก็อาจจะตกก็ได้ ดังนั้น อ่ะ เล่นครับ อัดคลิป เหมือนเดิม เหมือนเดิม เกมนี้แนวใช้หัวสมอง ดังนั้นต้องดูมีสาระนิดนึง เป็นนี่ ตูตรูมีอะไรติด EP 1 ไป ไอ้มีแค่นี้เองเหรอ โหยเซ็งว่ะ ช่างมัน Epic Game Single Comment Skin Happy Express ได้อยู่ ต่อมาฮะ เขาเซนเขาเรียกอะไร ก็มีอยู่อันเดียวอะไป ต้องไปเรียนด้วยนะเนี่ย นี่แหละ นี่ New Record ฮะ โอเค เสร็จแล้วก็ไปเรียนหนังสือครับทุกคน study แล้วก็กลับมานอน แล้วก็หาอะไรกิน กำกดไม่ทัน นี่ 11 แล้ว หาอะไรกิน ก็ไปเรียน แล้วก็เดี๋ยวมาอัดเกมฮะ พอ อุ้ย ไหนดูดิ ซีคอมเมนต์มีคนกดอันไลค์ฮะ ตูตรูมีอะไรติดวะ เขาบอก Gameplay video are not that common right now. Good for you, Eden. โอ้ย รู้แล้วแหละว่าตัดต่อแย่ ทั้งเรื่องจริงและในเกม ขึ้นขึ้นขึ้น ไปเรียนซะ เร็วๆ เดี๋ยวมีคนติดตามน้อยลงขึ้นมา ฉันจะตบหัวแกให้ ตอนนี้มีคนติดตาม 283 ฮะ เรายังไม่ทำได้เร็วขนาดเนี้ย ชั่วข้ามอีก นี่เพื่อนมาบ้านอ่ะ แล้วทำอะไรวะ I need to make a video of me playing game but I don't ไม่ต้องซื้อเองครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาหมายถึงให้เราทำคลิปหรือเขาจะเอามาให้ ไม่รู้ เดี๋ยวมาดู มาดูถ้าใช่นี่ใช่เลยนะ เขาให้เราเล่นเกมนี้ฮะ ดังนั้น choose game เอาเกมใหม่มาเล่นเลย เฮ้เรท100เต็มเลย เฮ้ย ไม่ใช่เรทเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า ช่างมันเถอะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าช่างมันเถอะ ชื่อคลิปว่า เจ็บตูด ทำไมต้องเกี่ยวกับเรื่องตูด ตอน ไป เจ็บตูดตอนอายุ15นี่ใช่เลย ไม่ได้ หลอดไฟไม่พอฮะ มีแค่นี้แหละ มีหน้าเดียว เป็นคนมีหน้าเดียว เดี๋ยว เราต้องเช็คสมองเราด้วย วันที่14นะฮะ แม่มาต่อว่าว่าไม่ไปเรียนแน่เลย อุ๊ย เป็นไง โอเค อีกไม่นานก็เทโอเค เรียนดีอยู่ ไปเรียนต่อฮะ study เดี๋ยว เขามีอะไร อ๋อ เราทำ quest สำเร็จ เราอัดวิดีโอให้เขาฮะ อ๋อ เราลงคลิปนี้ไง ไปเรียนนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปทำงาน ทำงานอะไร 4 ชั่วโมงไปเลย แล้วก็นอนฮะ ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่ละ สลีปด้วย หาอะไรกินด้วยครับ พี่น้อง ลืมเลย นี่ ครู greeting ได้การ์ดใหม่เพิ่มฮะ Go to the convention ไม่รู้อะค่อยว่ากัน ไปหาอะไรกินแล้วมาอัดเกมดีกว่าฮะ เกม อะไรอะ ค่อนข้างหัวโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะให้เกรดเราได้เกรด A นะฮะ ตอนนี้ ประมาณ10กว่าวันใกล้ถึงวันสอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรัวๆ ไม่แตกต่างว่ะ โอ้ยขี้เกียจตั้งชื่อคลิปแล้วนะ งั้นคลิปชื่อ18บวก นี่แหละ ชื่อคลิปที่ง่ายที่สุดในจักรวาล ความจริงชื่อคลิปที่ง่ายกว่านี้น่าจะเป็น มีอยู่แค่อันเดียวเลย Loading screen You welcome a hard challenge. เอ้าผิดเหรอ เซ็งเซ็งเซ็งต้องมีคนบ่นมาแน่เลย เบื่อมากเลยพวกคนบ่นอะ เห็นแล้วใส่ตาเสีย นี่ เสร็จแล้วด้วยความ professional โอเค level up ใช่ไหม เป็นสายไหนฮะ รีวิวเก่ง ใส่นี้ดีกว่า โอเค เรียนเป็นไงบ้างฮะ ไปเรียนเถอะเพื่อน ไปเรียน2รอบเลย เสร็จแล้วก็ มานอนนะฮะ แล้วก็มากินด้วย รัวๆ follower cash from a subject ว้าว ได้ตังค์จากการไอ้นี้ด้วย Do you want to talk แล้วก็มา choose game ฮะ พอทำคลิปนี้เยอะๆเสร็จแล้วก็ ว้าว เราไม่เคยทำได้ขนาดนี้ คือสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริง นะฮะ อ้าว เมื่อกี้เขาไม่ได้ให้เลือกหมดเหรอ เอากรรม ช่างมันไม่เป็นไรฮะ ไปเลย มันจะเพิ่มทีละ2นะฮะ ตอนนี้กลายเป็น22บวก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  เน็กไปเลย ตอนนี้เป็นเวลา13 บ่ายโมงอะ ตอนนี้บ่ายโมง วันเสาร์นะฮะ อะไรก็ว่าไป Loading screen of topic and funny comment ได้อยู่ You ask all your letter friend for life. เอาผิดเหรอ กรรม นี่แหละ perfect เลย ได้เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ขอสวัสดีโอ้ยคอมพังก็ขอลาไปก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ
มันมิงมองมิงมันมิงมองมิงมิงมองมิงมันมิงมองมิงมันมิงมิงมองมิงมองมิงมองมิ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 งมองมิงมองมิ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 ง
มุกเปิดเพลงอะไรฟัง
มิงมองมิงพ่อเปิด
หา โอ้จริงดิ